กระแสลิซ่าฟีเวอร์เนี่ยกำลังมาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะส่งผลให้นักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดค่ะทางแห่เดินทางกันไปเที่ยวชมนะคะปราสาทหินพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเพื่อตามรอยฉากในมิวสิกวิดีโอเพลง Lalisa ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้แล้วก็พบว่านักท่องเที่ยวที่นี่นะคะมียอดเพิ่มขึ้นมากกว่าหนึ่งเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะพามาที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งหรือปราสาทหินพนมรุ้งค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่ถึงแม้ว่าจะเป็นวันธรรมดานะคะแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวชมความงดงามของปราสาทหินพนมรุ้งกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะสังเกตนะคะโดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าปราสาททางทิศตะวันออกนะคะก็จะมีโคปุระหรือซุ้มประตูทางเข้าอยู่ตรงกลางที่เชื่อว่าเป็นฉากที่ปรากฏภายในมิวสิกวิดีโอของลิซ่า Blackpink ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นพิเศษนะคะทั้งเข้ามาชมแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกตรงจุดนี้ด้วยค่ะ จากการที่ทีมงานของเราไปสอบถามนางสาวสิริรักษ์กิติระวีวัฒน์นะคะเป็นนักท่องเที่ยวสาววัย ยี่สิบแปด ปีท่านนี้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้ไปชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็บทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่าตั้งใจที่จะพาครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อมาชมปราสาทหินพนมรุ้งทันทีที่ได้เห็นแล้วเนี่ยก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่านอกจากที่นี่จะมีความงดงามแล้วนะคะยังมีความมหัศจรรย์ในการก่อสร้างของคนในสมัยโบราณให้ได้เรียนรู้อีกด้วยนะคะ ขณะที่ตัวแทนของอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งก็ได้เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าหลังจากมีกระแสจากมิวสิกวิดีโอเพลงเดี่ยวของลิซ่านะคะก็ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆก็เดินทางขึ้นมาเที่ยวชมปราสาทหินพนมรุ้งเพิ่มขึ้นจากปกติกว่าเท่าตัวอย่างที่บอกไปเลยนะคะซึ่งจากปกติเนี่ยหลังจากมีสถานการณ์โควิดระบาดก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเพียงวันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คนเท่านั้นแต่พอมีกระแสของน้องลิซ่าเข้ามานะคะก็มีคนนะคะขึ้นมาท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะคะเป็นวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนเลยทีเดียวซึ่งทางอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะคะก็ได้ลงแฟนเพจให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของปราสาทพนมรุ้งรวมถึงแนะนำการเข้าชมที่ถูกต้องเอาไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ